สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปในสัปดาห์นี้ เราจะนำเสนอหนังสือที่เป็นบันทึกการเดินทางที่น่าอ่านมากๆ มาแนะนำกันค่ะ รับรองว่าถ้าได้อ่านแล้วจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และมีแรงบันดาลใจในการเดินทางไปท่องเที่ยวกันค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าจะมีเล่มไหนกันบ้าง เล่มแรก London Diary เขียนโดยนิ้วกลม นิ้วกลมได้เขียนหนังสือเล่มนี้ตอนที่ไปเรียนภาษาที่ลอนดอนค่ะ แต่ความจริงแล้วนั้นเป็นแค่ข้ออ้าง เขาได้หลงเสน่ห์มหานครแห่งนี้ และการได้ไปในระยะเวลาสั้นๆ ก็ทำให้เกิดคำถามในใจ ว่าจะเป็นอย่างไร หากได้ใช้ชีวิตในเมืองที่โปรดปราน และได้จดบันทึกชีวิตช่วงนั้นเอาไว้ และหนังสือเล่มนี้ก็คือส่วนหนึ่งของคำตอบค่ะ เล่มที่ 2 ออกไปเจอบอลติก เขียนโดยชนภัทรเศรษฐโสรักษ์ เมื่อตองชนภัทรซึ่งเป็นช่างภาพชาวไทย ได้ออกไปตามรอยขวัญใจช่างภาพ อย่างฮิเดฮากิฮามาดะ ไปยังดินแดนห่างไกลแถบทะเลบอลติก กับประสบการณ์ตามหาวิวที่ใช่ มุมที่ไม่ซ้ำกับใคร เพื่อเพิ่มเติมความสดใส ตามล่าตามรอยสอยวิวที่แปลก เมื่ออ่านจบแล้วอาจได้รู้สึกเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยค่ะ เล่มที่ 3 Love from Planet Ice เขียนโดยแพทบุญสินสุข กับบันทึกการเดินทางลุยเดี่ยวเที่ยวไอซ์แลนด์ดินแดนน้ำแข็งสุดขั้วโลก ที่ยังคงหนาวเย็นถึงแม้จะเป็นฤดูร้อน พร้อมกับเปิดรับมิตรภาพใหม่ๆในต่างแดน เพื่อให้เห็นว่าถึงแม้แต่ประเทศที่มีแต่น้ำแข็งที่มีอยู่ในชื่อ ก็ยังมีความอบอุ่นให้สัมผัสได้เมื่อเดินทางค่ะ เล่มที่ 4 เกาหลีใต้ที่นอน โดยณัฐสุภวาที 60 วันกับแผ่นดินกิมจิ ที่ไม่ได้ไปเที่ยว คุณณัฐผู้ซึ่งลาออกจากงานประจำไปเป็นอาสาสมัครทำความสะอาดโรงแรม เพื่อแลกกับที่พักฟรี กับดินแดนที่มีแต่คนแปลกหน้า พูดภาษาไม่เข้าใจ ท่ามกลางความโดดเดี่ยวสับสน และสิ่งที่เขาได้ค้นพบ นั่นก็คือมิตรภาพ ซึ่งไม่มีราคา แต่สูงค่าด้วยความทรงจำค่ะ และเล่มสุดท้ายนั่งรถไฟไปตู้เย็น เขียนโดยนิ้วกลม เป็นบันทึกการเดินทางการไปทำงานในเมืองจีน 1 ปีเต็ม ก่อนการเดินทางกลับบ้านของนิ้วกลม ซึ่งเป็นการเดินทางโดยรถไฟ สู่เมืองน้ำแข็งที่ไม่ละลาย ด้วยอุณหภูมิติดลบ 30 องศา เพื่อค้นหาความหมายของวัยหนุ่มสาว เมื่อได้อ่านแล้วก็อยากจะออกไปเผชิญโลกกว้าง และนี่คือหนังสือหนึ่งเล่มที่ควรพกติดกระเป๋าไว้ในการเดินทางค่ะ สำหรับหนังสือที่แนะนำกันไปทั้ง 5 เล่มนี้ ก็มีให้บริการที่ชั้น 4 นะคะ หากผู้ใช้บริการสนใจ ก็สามารถค้นหาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของห้องสมุดค่ะ และใน EP หน้าจะมีหนังสืออะไรดีๆมาแนะนำก็อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ